สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับแล้วก็พูดทุกคลิปเลยนะครับผม แล้วก็สวัสดีปีใหม่ชาวราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ Happy New Year ด้วยสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวผมเนี่ยก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันแล้วก็มีวันที่บอกด้วยวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ราศีใดนะครับก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนมกราคมปี 2564 ดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า8ไม้เท้าเข้ามาไพ่ Eight of Wands ใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกผลักออกมาจากปัญหาต่างๆนานาเนี่ยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือความรู้สึกของชาวราศีกรกฎหลายท่านในปี 2563 เนี่ยนะครับผมอยากจะเตือนสติหรืออยากจะบอกคุณว่าการทำนายดวงชะตาครั้งนี้เนี่ยเป็นการที่เหมือนกับตอนนี้คุณผ่านเรื่องราวที่มันแย่ๆผ่านเรื่องราวที่มันเลวร้ายที่สุดมาแล้วใครที่มีปัญหากับคนรักหรือใครมีปัญหาเรื่องความรักหรือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามเนี่ยตอนนี้เหมือนกับคุณหลุดพ้นออกมาได้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณถูกทิ้งเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่อยู่คนเดียว แล้วรู้สึกว่าเหงารู้สึกเหมือนว่าเศร้ารู้สึกว่าเจ็บปวดหรือเสียใจเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าอย่างน้อยมันก็ดีอย่างหนึ่งนะที่เราหลุดพ้นจากตรงนี้ปัญหาความรักปัญหาความรู้สึกที่ถูกผลักไสไล่ส่งออกมาแต่ใครก็ตามที่มองว่าถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของปี2563เรื่องของความรักเนี่ยปี2564ก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันกลับมาติดต่อกลับมาปรับความเข้าใจกันโดยชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยอาจจะพยายามเข้าไปหาไม้เท้าเหล่านี้อีกนะครับอาจจะเข้าไปต่อสู้กับมันอีกอาจจะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นเข้าไปสู้กับมันอีกครั้งหนึ่งก็ได้จากการที่เราเคยหยุดพักมาแล้วเคยหายไปแล้วเคยลองเหมือนกับว่าหยุดพักกับความรักความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งไปนะครับสู้จนหมดแรงแล้วก็หยุดพักก่อนแบบนี้แล้วเพื่อจะสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาว่า Six of Wands หรือไพ่6ไม้เท้าเข้ามานะครับไพ่6ไม้เท้าใบนี้นะครับผมเป็นภาพของความผู้ชายคนหนึ่งความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่กำลังเดินหาใครสักคนหนึ่งอยู่กำลังเดินเพื่อไปต่อสู้หรือว่าฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อจะไปพบความรักหรือพบเจอความรักจากใครสักคนหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าความรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณเหมือนกับคนที่เคยดิ้นรนจนแทบหมดแรงเคยต่อสู้เคยผ่านปัญหาเคยพยายามต่อสู้เพื่อใครสักคนหนึ่งอะไพ่ใบ6ไม้เท้าใบนี้เลยบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะเข้าไปต่อสู้กับใครสักคนหนึ่งอีก ครั้งหนึ่งก็ได้หรือมีโอกาสที่เราเนี่ยเจอเหมือนกับ6ไม้เท้าอะเดินหน้าต่อแล้วหลุดพ้นจากปัญหาสักทีหนึ่งก็ดีเหมือนกันเราจะได้เดินต่อไปบนทางที่เหมือนกับไปต่อแล้วนะเรื่องความรักไปต่อไม่รอแล้วนะไปต่อเหมือนกับว่า6ไม้เท้าอะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับมองหาสิ่งดีๆแม้มันจะยากแม้มันจะมีอุปสรรคแม้เหมือนกับรู้สึกว่าคนจะหมดแรงก็ตามแต่ปี2563และปี2564เนี่ยเป็นปีแห่งคาบเกี่ยวชาวราศีกรกฎหลายท่านก็เลยเหมือนกับรู้สึกเหนื่อยในปี2563มากพอแล้วใครเจ็บปวดใครเสียใจปี2563ปี2564เนี่ยอาจจะตัดสินใจ move on เดินไปข้างหน้าต่อเดินไปต่อบนเส้นทางของเราบนหนทางของเราก็ได้เพราะไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่3ดาบ หรือ Three of Swords เข้ามาใครหลายคนอาจรู้สึกว่าทำไมเราถึงต้อง move on ทำไมเราถึงเหมือนกับว่าเราไม่อยากต่อสู้อีกอาจจะมีใครหลายคนอาจจะกลับไปง้อคนที่คุณรักอาจจะพยายามต่อสู้เพื่อคนที่คุณรักแต่หลายคนเนี่ยก็รู้สึกว่าไพ่สามดาบรักสามเศร้าอะนะครับแต่ทำไมเป็นเหลือแค่1ดาบทำไมเหลือที่เราเจ็บคนเดียวเราเศร้าคนเดียวทุกทีเลยเพราะฉะนั้นไพ่3ดาบกับ1ดาบหมายถึงว่าความเจ็บปวดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากคน3คนหรืออาจจะอยู่ในช่วงของรักสามเศร้าหรือการถูกทำร้ายจิตใจแต่ทำไมต้องเป็นเราคนเดียวเลยที่เจ็บปวดคนเสียใจรักสามเศร้าทำไมเราเศร้าคนเดียวมันเหมือนกับไม่ใช่รักสามเศร้านะแต่มันเป็นแค่รักที่มันกับเราเจ็บคนเดียวเราเศร้าคนเดียวอะเพราะฉะนั้นไพ่1ดาบใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเจ็บนะที่เหมือนกับเอามือไปจับดาบเล่มนี้อยู่รักมากยังมีความรู้สึกดีๆยังมีความรู้สึกที่เหมือนกับเฝ้ารอนะครับเอามือไปจับก้อนหินเนี้ยเพื่อที่พยายามประคับประคองความรักอะพยายามต่อสู้พยายามแก้ปัญหาแต่เหมือนกับทุกครั้งที่เราพยายามต่อสู้ทุกครั้งที่เราพยายามแก้ปัญหาเนี่ยนะครับมันเหมือนกับเราทำร้ายตัวเองทุกทีเลยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือบอกว่าชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นแบบนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าหลายครั้งที่เราทนหลายครั้งที่เราต่อสู้แล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ว่าบางทีเราต้องหยุดทำร้ายตัวเองก่อนเลยบางทีเราต้องเหมือนกับหยุดพอแล้วอะใครที่เป็นแบบนี้ นะครับต่อสู้กับเขาแล้วพยายามทำทุกอย่างแล้วพยายามเข้าไปแก้ปัญหาแล้วแล้วไม่เหมือนกับเราเจ็บเราเสียใจทุกครั้งเนี่ยไพ่ใบนี้ว่าหยุดก่อนพักก่อนเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแบบนั้นก่อนเพราะฉะนั้นไพ่สามดาบบอกว่าอาจจะมีการเรื่องของรักสามเศร้านะครับผมหรืออาจจะเรื่องของการทำร้ายจิตใจจนเหมือนกับเราเฝ้ารอการแต่งงานเราเฝ้ารอการกลับมาเป็นครอบครัวเพราะจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดแต่งงานเห็นไหมครับแล้วเขานอนจมอยู่กับรอยน้ำตานอนจมอยู่กับเหมือนกับเขาเรียกอะไรนอนจนเหมือนกับคนที่หมดแรงแล้วเหมือนกับการที่ถูกทำร้ายจิตใจอ่ะหัวใจของเขาไม่เหลือที่ว่างให้ใครทำร้ายอีกอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าใครหลายคนเจ็บปวดเสียใจอ่ะผมอยากเตือนสติว่ามันควรจะพักกายพักใจหยุดทำร้ายตัวเองได้แล้วหยุดทำให้ร้ายหัวใจตัวเองได้แล้วนะครับหยุดเสียใจหยุดร้องไห้มันควรจะเป็นอย่างนั้นก่อนเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าถ้าใครยังเสียใจยังเจ็บปวดรู้สึกว่าพยายามเพื่อใครแล้วเขาไม่เห็นค่ารู้สึกว่าการต่อสู้กับใครแล้วรู้สึกกลายเป็นเราเนี่ยเศร้าคนเดียวทุกทีเลยหรือเจ็บปวดคนเดียวทุกทีเนี่ย ไพ่ใบนี้ว่าทำไมต้องเป็นเราคนเดียวมันบอกเลยว่ามันไม่ใช่ที่ของเราแน่นอนเราควรจะเดินออกมานั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณรู้สึกไงกับความรักครั้งนี้บ้างตำแหน่งที่3ไพ่เก้าไม้เท้าเข้ามาหรือ Nine of Wands เราก็ยังเฝ้ารออยู่นะว่าไม้เท้าที่เราเลือกคนที่เรารักคนที่เราเลือกเนี่ยคนที่เราเลือกเขาจะฝากชีวิตไว้กับเขาจะฝากหัวใจไว้กับเขาเนี่ยเขาจะกลับมาหาเราเหมือนกับที่เรารอเขาหรือเปล่าเพราะสำหรับใครที่เกิดเลิกกันไปไม่เกิน1ปีหรือว่าภายในปี2564เนี่ยคนรักของคุณเนี่ยจะมีการติดต่อกลับคืนมาแม้กระทั่งต่อให้เขามีรักสามเศร้านะครับหรือว่าแม้กระทั่งคุณจะพยายามต่อสู้เพื่อเขายังไงก็ตามมันอยู่ที่ว่าคุณแล้วแหละจะเฝ้ารอแบบนี้หรือจะเดินเลือกเดินต่อไปข้างหน้าเพราะไพ่เก้าไม้เท้าหมายถึงว่าปัญหาเนี่ยมันเหมือนกับสะสมมันต้องมีอะไรที่มันต้องพูดคุยหรือต้องติดต่อกันอยู่ระหว่างคุณกับเขาอะผมคิดว่าคนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อนะครับเพราะไพ่ขึ้นมาว่า4เหรียญเข้ามาด้วยนะครับ4เหรียญ6ไม้เท้า8ไม้เท้าจะมีการติดต่อกันเรื่องของปัญหาคาราคาซังปัญหาเรื่องความรักปัญหาเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องธุรกิจที่ต้องตกลงกันหรือว่าผลประโยชน์ที่ต้องเคลียร์กันอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่3ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือความรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคนรักที่จากไปอ่ะไม่ว่าจะจากเป็นจากตายหรือว่า จากตายคือการที่เหมือนกับทำร้ายจิตใจให้มันตายไปแล้วนะการนอกใจการหลอกลวงการทำผิดศีลหรือปัญหาเรื่องการทะเลาะกันยังไงก็ตามแต่ปี2564เนี่ยนะครับภายใน1ปีเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาเราแต่กลับมาในที่นี้ไม่ได้กลับมารักกันนะจะเป็นการกลับมาติดต่อกันก่อนพอไพ่สี่เหรียญเข้ามา6ไม้เท้าเข้ามากับ8ไม้เท้าเรื่องงานอาจจะทำธุรกิจร่วมกันเรื่องลูกอาจจะมีลูกด้วยกันเรื่องแต่งงานอาจจะต้องมีการเคลียร์กันหย่าหรืออาจจะเป็นไพ่ขึ้นมาว่าสี่เหรียญน่ะอาจจะไม่มีที่ไปแล้วกลับมาหาเราก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญเป็นว่าเหมือนเขากักเราไว้ด้วยคำว่ารักกักเราไว้ด้วยคำว่ารอกักเราไว้ด้วยคำว่าคิดถึงอ่ะพูดว่ารักเราพูดว่าคิดถึงเราพูดว่าจะกลับมาแต่ไพ่สี่เหรียญบอกว่ามันเหมือนกับกักเราไว้อ่ะให้เราเฝ้ารออยู่แบบเนี้ยเพราะเขาคิดว่าอะไรรู้ไหมครับเขาคิดว่าเราเนี่ยเป็นไพ่ขึ้นมาว่า King of Wands เขาคิดว่า King of Wands ใบนี้มาบอกชาวราศีกรกฎท่านว่าผู้ชายคนนี้ของคุณเนี่ยหรือคนที่คุณรักเนี่ยคนคนนี้เขาอาจถ้าเกิดเขาไปได้เนี่ยถ้าเกิดเขาไปรอดเนี่ยถ้าเขาเกิดเจอสิ่งเขาต้องการเนี่ยเจอความสุขของเขาเนี่ยเขาคงไปเขาคงไม่กลับมาหรอกแต่ที่ผมบอกว่าโอกาสที่กลับมาสูงเนี่ยเพราะไพ่8ไม้เท้า4เหรียญนะครับแล้วก็ไพ่6ไม้เท้าไงพอเขาไปไม่รอดแล้วเขาเหมือนกับไม่มีทางเลือกเนี่ยเขาเลยกลับมาเลือกเราเพราะฉะนั้นไม่ต่างอะไรเลยนะครับกับไพ่ขึ้นมาว่า The High Priestess ไม่ต่างอะไรจากวันนั้นเลยไม่ต่างอะไรจากเมื่อก่อนเลยไม่ต่างอะไรจากที่มันผ่านมาเลยที่เราต้องเจ็บเหมือนเดิมที่เราต้องเสียใจเหมือนเดิมเหมือนกับอ่านหนังสือเล่มเดิมเหมือนกับนั่งดูหนังเรื่องเก่าอะนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ The High Priestess หมายถึงว่ามันเจ็บจนพอแล้วหรือยังที่เราจะต้องทนแบบนี้พอแล้วที่ต้องมีน้ำตาพอแล้วกับคำที่เหมือนกับไม่มีค่าคิดว่าเขาจะกลับมาหาเราเมื่อไหร่ก็ได้เพราะคำว่ารักเพราะคำว่ารอเพราะคำว่าคิดถึงเพราะคำว่าจะกลับมาเนี่ยเพราะฉะนั้น The High Priestess หมายถึงว่าเราอาจจะรู้สึกว่า เราอยู่ในเรื่องของความรักที่เหมือนกับเขาไปต่อได้เขาทำเหมือนกับคนที่ไม่แคร์เขาทำเหมือนกับคนที่ไม่รู้สึกอะไรอะแต่ไพ่ใบนี้บอก The High Priestess อะเรารอเนี่ยไม่ใช่ว่าเราโง่นะเรารอเนี่ยไม่ใช่เพราะเราเป็นของตายนะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่ามันเป็นไพ่ The High Priestess มันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เชื่อมั่นในความรักศรัทธาในความรักหรือว่าเหมือนกับมันเห็นคุณค่าของความรักไงครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกความรู้สึกของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณเชื่อมั่นนะคุณเป็นคนที่ดีมากเรื่องของความรักมีทัศนคติที่ดีนะครับมีการมุมมองความรักที่มันเหมือนกับเรารักใครเราเหมือนกับเราแคร์ความรู้สึกเราเลือกที่จะเฝ้ารอเลือกที่เหมือนกับแคร์มากเจ็บมากเสียใจมากนั่นแหละก็เลยกลายเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้คือการเตือนนะครับผมคนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าถ้าเกิดจะจากกันไปหรือทิ้งกันไปเนี่ยนะครับจงจำไว้เถอะว่าเนี่ยวันนี้คุณจำไว้เลยว่าเนี่ยเราแคร์คุณมากนะเรารักคุณมากนะไม่ใช่ว่าเราโง่นะเราถึงรอไม่ใช่ว่าเราเป็นของตายนะเราถึงอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่า8ไม้เท้า นะครับอย่างที่ผมบอกไป1ดาบนะครับผม6ไม้เท้าด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลของไพ่3ใบนี้นะครับผมขึ้นมาคืออะไรคือถ้าเกิดเราไปต่อได้นะครับชาวราศีกรกฎหลายท่านถ้าเกิดคุณตัดสินใจว่าปี2563ปัญหามันจบลงไปแล้วเราเจ็บครั้งเดียวเราพอแล้วนะครับรักสามเศร้าเราเศร้าคนเดียวเราเลิกทำร้ายตัวเองแล้วเนี่ยตัดสินใจเดินไปต่อเนี่ยความรักของคุณก็เหมือนกับอย่างน้อยมันก็ดีในเรื่องของปี2564ที่อย่างน้อยคุณต้องขอบคุณนะที่เราหลุดพ้นเราต้องขอบใจนะที่เหมือนกับเราออกมาจากปัญหาความรักที่มันเป็นแบบนี้สักทีนึงเราหยุดทำร้ายตัวเองสักทีนึง นะครับเราบอกตัวเองได้แล้วว่าเราพอแล้วเพราะฉะนั้นแปะไม้เท้าไปนึกว่าเราเคยดิ้นรนเคยต่อสู้เพื่อใครจนเหมือนกับแทบหมดแรงอะสุดท้ายมันเหมือนกับมันไม่ใช่ที่ของเราอีกต่อไปแล้วอะเราก็เลยเลือกที่จะเดินจากไปเพราะฉะนั้นไพ่แปะไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าในปี2564เนี่ยผมขอตอบหรือว่าทำนายดวงชะตาของคุณในปี2564ว่ามกราคมเนี่ย เป็นปีแห่งการบอกว่าเราขอเลือกเดินออกไปยอมออกจากบางสิ่งเพื่อเข้าใจความจริงบางอย่างมากขึ้นยอมเลือกเดินจากไปก่อนที่จะทำให้ร้ายใครก่อนที่จะเหมือนกับ3ดาบ1ดาบก่อนที่เราจะเกลียดกันไปก่อนที่เหมือนกับเรามองหน้ากันไม่ได้ก่อนเราจะเหมือนกับไปทำร้ายความสัมพันธ์ของกันและกันให้มันแย่ไปกว่านี้ก่อนเราจะเจ็บปวดเสียใจก่อนที่เราจะมีน้ำตาไปมากกว่านี้เพราะฉะนั้นไพ่แปดไม้เท้าไปเนี่ยว่าเราอยากจะบอกคนที่เรารักหรือบอกคนที่ทิ้งเราไปหรือคนที่จากเราไปว่าฉันมาบอกว่าวันนี้ฉันขอเลือกเดินจากไปวันนี้ฉันขอเดินจากไปเองก่อนที่มันจะร้ายเกินไปก่อนที่มันจะแย่กว่านี้ก่อนที่มันจะเจ็บปวดไปมากกว่านี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Six of Swords หรือว่าไพ่6ดาบ ไพ่6ดาบใบนี้คือตำแหน่งที่9นะครับคือตำแหน่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎท่านว่ากลับมาก็จริงแต่อาจจะกลับมาไม่เหมือนเดิมอาจจะต้องมีการพูดคุยติดต่อก็จริงแต่ไพ่6ดาบบอกว่าชาวราศีกรกฎอะไรเป็นฝ่ายที่เลือกเองนะครับผมคุณเข้าใจว่าคุณเนี่ยอยากจะไปต่อจะตายอยากจะรักเขาจะตายอยากจะเหมือนกับต่อสู้อยากจะพยายามไปด้วยกันต่อเพราะฉะนั้น6ดาบใบนี้ว่าถ้าเกิดใครเลิกกันไม่เกิน6เดือนนะครับแค่ขอตอบภายในเรื่องของ6ดาบเท่านั้นนะ6เดือนนะครับถึง9เดือนนะครับมีโอกาสที่กลับมาคุยกันอย่างมากเลยมีโอกาสที่มันจะไปต่อด้วยกันได้มีโอกาสที่กลับมาเป็นไพ่แปดไม้เท้าเคลียร์ปัญหากันเข้าใจกันมากขึ้นหรือกลับมาคืนดีกันหรือกลับมาเป็นกับมองไปถึงข้างหน้าต่อได้แค่ 3-6 เดือนแค่นั้นนะครับ6เดือนถึง9เดือนเต็มที่เลยนะผมให้แค่นี้ นะครับที่มีโอกาสจะกลับมาปรับความเข้าใจกันแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดมันเกิน9เดือนไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างปัญหาหลายๆอย่างสามเศร้านะครับถ้ามันเป็นเรื่องของความรักสามเศร้าเนี่ยผมไม่แนะนำให้กลับไปคืนดีกันเพราะอย่างที่บอกไปว่าถ้าเรารักกันมากพอหรือคิดถึงกันมากพอหรือเรารอกันมากพอหรือมั่นคงต่อกันมากพอเนี่ยวันนี้คงไม่จะกลายเป็นเหมือนกับรักสามเศร้าทำไมเราเศร้าคนเดียวหรอกทำไมเราเจ็บคนเดียวหรอกนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาคือไพ่บทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎนะครับ Knight of Wands หรืออัศวินถือไม้เท้าคุณมีโอกาสที่เจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเนี่ยเจ็บปวดเสียใจและกลับมาหาคุณนะครับยังไงเขาก็มีโอกาสกลับมาอยู่แล้วเรื่องของความรักเก่าๆแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าใครก็ตามรู้สึกเจ็บปวดเสียใจเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งที่หยิบดอกไม้เข้ามาเห็นไหมครับเขายอมเจ็บเขายอมเสียใจแทนคุณน่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาในเรื่องของความรักมาก็ตามนะครับคุณจะเจอปัญหาความรักที่มันแย่ๆความรักที่มันแบบพังๆหรือว่าหัวใจของเราเจ็บหัวใจของเราถูกทำร้ายไม่เหลือที่ว่างให้ใครทำร้ายอีกเนี่ยเจ็บจนพอแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าอัศวินถือไม้เท้ายังมีอีกคนมากมายที่ต้องการไปกับคุณมีคนมากมายที่เจ็บปวดเสียใจเหมือนกันเหมือนกับคุณนั่นแหละแต่อยู่ที่ว่าเขาเนี่ยจะไปกับคุณได้เลยเขายังต่อสู้กับความรักต่อเลยเพราะฉะนั้นบทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎคือคุณอาจจะเจ็บคุณอาจจะเสียใจแต่อย่าลืมนะว่าหลายๆคนก็ผิดหวังกับความรักหลายคนก็เสียใจกับความรักเช่นกันเพราะฉะนั้น ไปต่อเถอะครับมีสิ่งดีๆมากมายมีคนที่เจ็บมาเหมือนกับคุณนั่นแหละอาจจะอยากจะรักษาจิตใจคุณเจ็บมาเหมือนกันเข้าใจกันดีเห็นคุณค่าของความรักเหมือนกันกำลังรอคอยคุณอยู่เพราะฉะนั้นปี2564คุณมีโอกาสเจอผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณจากการพบเจอจากการที่เข้ามาเยียวยาเข้ามาพูดคุยนะครับติดต่อกันเรื่องงานการดีลงานการติดต่อสื่อสาร อาจจะพบเจอผู้ชายแบบนี้เข้ามาก็ได้มันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะไปต่อหรือว่ายังอยากจะหยุดพักใจหรือยังไม่ไหวอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้นปีอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆรู้สึกเหมือนกับเพิ่งผ่านเรื่องปีของ563มาหรือผ่านปัญหาความรักหรือใครทะเลาะคนรักเนี่ยอาจจะมีการกลับไปเคลียร์คนรักหรือต่อสู้กับคนรักในปี2564อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้เช่นกันนะครับมาดูไพ่ของคนรักชาวราศีกรกฎดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะไพ่7เหรียญสำหรับใครถ้าเกิดคบกันมานานแค่ไหนอันนี้ผมขอตอบเรื่องระยะเวลาการคบหากันก่อนถ้าใครคบกันมาเกิน2ปีเป็นต้นไปถึง3ปีเป็นต้นไปเนี่ยไพ่7เหรียญใบนี้บอกว่า Seven of Pentacles นะครับมันเหมือนกับสะสมความดีความผูกพันกันมาเพราะฉะนั้นถามว่าคนรักของคุณเนี่ยมีโอกาสที่กลับมาแน่นอนถ้าเกิดคบกัน2ปีขึ้นไป3ปีขึ้นไปเพราะกลับมาเนี่ยเพราะไพ่7เหรียญแต่กลับมาเนี่ยจะกลับมาอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าระยะเวลาเนี่ยอาจจะถ้าเกิดมันเกินขึ้นไปเนี่ยมันก็คิดว่ายังไม่กลับมาในปี2564หรอกนะเพราะฉะนั้นไพ่7เหรียญใบนี้บอกว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับเราอาจจะเป็นเราเองที่พยายามเดินเข้าไปหาเขาพยายามไปสร้างสิ่งดีๆไปสร้างโอกาสให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้เรื่องของความรักในการที่เหมือนกับมองเห็นคุณค่าของกันและกัน เพราะฉะนั้นไพ่7เหรียญใบนี้ว่าคนรักของชาวราศีกรกฎเนี่ยยังคิดถึงสิ่งดีๆที่มันผ่านมากับคุณอยู่ยังคิดถึงที่มันผ่านมายังคิดถึงอะไรสิ่งหลายอย่างที่คุณพยายามต่อสู้ทำเพื่อเขานะครับสะสมความดีสะสมความรักมีความรู้สึกดีๆต่อกันที่มันผ่านมาเนี่ยมันยังคงมีอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยจะมองเห็นมันหรือยังหรือว่าเขาจะนั่งพักอยู่แบบนี้นะครับไม่ยอมเข้ามาหาเรารักกันแต่ไม่ยอมคุยกันรักกันแต่เหมือนกับอยู่ด้วยกันไม่ได้แบบนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบต่อมานะผมไพ่ขึ้นมาว่า The Chariot เข้ามา The Chariot ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคนรักของคุณเนี่ยนะครับเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าวัวสีขาวแล้วก็วัวสีดำมันเหมือนกับทางที่ถูกแล้วก็ทางที่ผิดอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเลือกวัวสีขาวแล้วเขาไปเจอทางแล้วที่ดีเจอความสุขเนี่ยเขาคงไม่สนใจผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเขาหรอกเขาคงไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเขาไปเจอความรักที่มันแย่ๆล่ะเจอความผิดหวังความเสียใจล่ะแน่นอนครับเขาจะกลับมาเพราะฉะนั้นนี่คือการทำนายดวงชะตาของคนรักของชาวราศีกรกฎว่าที่เขากลับมาเนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องของรักสามเศร้าหรือการที่เขาไปจากเราแล้วเขาไปไม่รอดเนี่ยเขาจะกลับมาหาเราแต่ถ้าเกิดเขาไปรอดเขายังมีความรักมีความสุขดีอยู่ยังไปได้อยู่เนี่ยยังเจอตามความรักที่ตามหนทางของเขาตามที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็ยังไม่กลับมาหาเราหรอกนะอันนี้ผมก็ต้องดูตามทำนายดวงชะตาของคนรักชาวราศีกรกฎด้วยเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าเขามีคนรักอยู่เขากำลังมีความสุขอยู่โดยที่ไม่มีเราแล้วเขากลับมาเลยเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ย ไพ่ Hierophant เข้ามากับ The Lover นะครับถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขายังเห็นว่าการแต่งงานการสร้างครอบครัวหรือชาวราศีกรกฎเนี่ยยังมีความเชื่อมั่นยังมีความดีงามในเรื่องของความรักยังมีความผูกพันต่อกันและกันอยู่ยังมองเห็นคุณค่ายังมองเห็นสิ่งดีๆของกันและกันอยู่นั่นเองถ้าถามว่าเขารักยังรักเราอยู่ไหมเขายังเห็นเราเป็นคนดีอยู่ไหมเขายังเชื่อมั่นในความรักของเราแล้วอยู่ไหมไพ่ใบนี้บอกว่าเขารักคุณอยู่นะครับ The Lover กับ The Hierophant เข้ามาเขารักคุณอยู่รักคุณมากด้วยแต่รักกันยังไงก็ตามไพ่มองว่ารักกันมากไงก็เลยคิดว่าทำอะไรกันก็ได้คิดว่าทำแบบไหนก็ได้เชื่อมั่นว่าคุณยังไงก็รักเขาเชื่อมั่นว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยยังไงก็ยังไงเป็นคนที่เหมือนกับเดินมาส่งเขาอะต่อให้คุณเจ็บต่อให้เขาทิ้งคุณไปเนี่ยคุณยังไงคุณก็ยังรักเขาเหมือนเดิมคุณยังมีความรักที่มันรักแท้อยู่อะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าความรักที่คุณมีเนี่ยผมบอกไปแล้ว The High Priestess คุณเชื่อมั่นในความรักเสมอคุณเป็นผู้หญิงที่รักใครก็รักจริงเชื่อมั่นในความรักมองเห็นคุณค่าของความรักเสมอเพราะฉะนั้นคุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเองด้วยนะครับถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าคุณถ้าเขามองว่าคุณเป็นของตายแบบนั้นเนี่ยคิดว่าไม่รักดีกว่าไหมนะครับมาดูไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีกรกฎดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไพ่เขียนว่า Snow White and Rose Red นะผมไพ่ใบนี้เขียนว่าความรักใบนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับความรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าเหมือนคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับ Snow White กับกุหลาบสีแดงอะเราควรจะเลือกกุหลาบสีแดงเลือกความรักที่มันมีความสุขไม่ใช่เลือกแอปเปิลที่เหมือนกับมันอาบยาพิษอะเราชอบกินมันนะมันดูน่าอร่อยมันดูสวยงามแต่พอกินไปแล้วเนี่ยมันเจ็บมันก็เหมือนกับความรักของชาวราศีกรกฎนะครับคุณควรเลือกดอกกุหลาบเลือกความสวยงามเลือกความรักที่แสนหวานให้กับตัวเองมากกว่าเลือกแอปเปิลที่มันอาบยาพิษอะ ใช่เขาอาจจะบอกว่ารักเรา เราอาจจะเคยรักกันแต่เราอาจจะรักกันไม่มากพอนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎหลายท่านที่เหมือนกับมาดูคลิปนี้นะผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างคลิปนี้เช่นกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับนะผมสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับ